เปิดกาชาแบบรู้คิด เปิดวันแรกกำตัง เปิดวันหลังๆกำหมัด บริการเติมเงินออนไลน์ราคาถูก เทพทรู ดอท คอม มีบัตรให้คุณเลือกมากมาย และเว็บไซต์ที่ทันสมัย สะดวกปลอดภัย รวดเร็ว กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ROX ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เซิร์ฟไต้หวันก็ได้อัปเดตอาชีพคลาสสามเข้ามาแล้วนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคลาสสามของแต่ละอาชีพเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง สกิลเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักคลาสสามนะครับ เรามาทำความรู้จักคลาสสามกันก่อนนะว่ามันมายังไง เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันอัปเดตต่อจากอาชีพอะไรนะครับผมตอนแรกนะครับผมทุกคนเนี่ยเราจะเริ่มที่ Novice ใช่ไหมครับ และเมื่อเปลี่ยนอาชีพปุ๊บที่เลเวลสิบนะครับ เราจะกลายเป็นอาชีพคลาสหนึ่งครับผม อย่างของผมเนี่ยเป็นสายเวทก็จะเป็นอาชีพ Mage นะครับ และทีนี้หลังจากที่เรา job ห้าสิบนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Wizard ถูกไหมครับ และหลังจากที่เราเก็บ Wizard จน job ห้าสิบนะครับผม เราก็จะเปลี่ยนเป็น High Wizard อ่า ทีนี้อาชีพ Mage เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าคลาสหนึ่งนะครับผม แล้วก็พอเราเปลี่ยนเป็น Wizard ปุ๊บ ตรงนี้เราจะเรียกว่าคลาสสองครับ และเมื่อเราเปลี่ยนเป็น High Wizard ครับ เราจะเรียกว่า High Class ครับผม ทีนี้คลาสสามอยู่ตรงไหนครับ คลาสสามก็คือต่อจากข้างล่าง High Wizard ลงมานั่นเองครับผม แต่ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเซิร์ฟ C ยังไม่มีเนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราเป็น High Wizard ปุ๊บนะครับ ถึง job ที่ตัวเกมกำหนดเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นคลาสสามได้ครับ ทีนี้ครับผมบางคนอาจจะได้ยินคำว่าคลาสสองสองคลาสสองหนึ่งอันนั้นคืออะไรครับผม การจำแนกจะเป็นแบบนี้นะครับคลาสสองหนึ่งเนี่ยก็คือคลาสที่อยู่ทางซ้ายครับผม อันเนี้ยเรียกว่าคลาสหนึ่งนะครับ ส่วน Wizard ตรงเนี้ยเรียกว่าคลาสสองแล้วก็ขีดหนึ่งครับผม เวลาเขาเรียกกันนะครับ คลาสสองขีดหนึ่งก็คือคลาสสองที่มาเป็นอันดับแรกนะครับผม และอันนี้ก็เป็น High Class สองขีดหนึ่งนะครับ และถ้าเป็นคลาสสามของ High Wizard ก็จะเป็นอาชีพ Warlock นะครับ ก็จะเป็นคลาสสามขีดหนึ่งนะครับ มาทางด้านฝั่งขวาบ้างนะครับผม ซึ่งฝั่งขวาเนี่ยมันยังไม่เปิดใช่ไหมเพราะว่า patch ยังไม่มาเนาะ ฝั่งขวาตรงเนี้ยนะครับ อาชีพเนี้ยเขาจะเรียกว่าอาชีพ Sage นะครับผม ซึ่งจะเป็นคลาสสองขีดสองครับ อ่า เนี้ยสองขีดสองและพอมาเป็น High Class ก็จะเป็น Scholar นะครับ ก็จะเป็น High Class สองขีดสองนะครับ และคลาสสามของ Scholar นะครับ ซึ่งยังไม่มาเหมือนกัน ก็จะเป็น Sorcerer นะครับ ก็จะเป็นคลาสสามขีดสองแบบนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะ เราก็รู้จักแล้วว่าคลาสสามมันคืออะไรนะครับ แต่นั้นใครจะเป็นคลาสสามนะครับ ก็ต้องเป็น High Class ให้ได้สักก่อนนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าแต่ละอาชีพที่อัปเดตเข้ามานะครับ วันนี้คลาสสามของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ หน้าตาของชุดตัวละครเป็นยังไง แล้วก็มีสกิลหลักอะไรบ้างครับผม ไป เราไปดูกันเลยครับ อาชีพแรกนะครับผมก็ขอเริ่มที่อาชีพ Warlock ก่อนเลยนะครับผม Warlock ก็จะเป็นคลาสสามของ High Wizard นั่นเองนะครับ สกิลหลักๆนะครับผมก็ได้อธิบายอย่างละเอียดไปในคลิปนี้แล้วนะครับผมสามารถไปย้อนดูได้นะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมขอข้ามสกิลของ Warlock ไปเลยแล้วกันนะครับ อาชีพต่อมานะครับผมก็จะเป็นอาชีพ Rune Knight ครับผม Rune Knight ก็พัฒนามาจาก Lord Knight นะครับที่เป็น High Class นะครับ Rune Knight เนี่ยสกิลหลักๆนะครับผมซึ่งอันนี้ผมแปลมาจากภาษาจีนนะอาจจะชื่อสกิลเนี่ยไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับแล้วก็อาจจะมีผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้นะครับมาดูสกิลแรกนะครับผมก็คือ Death Blinding นะครับสกิลนี้เนี่ยจะทำการเชื่อมโยง เอช พี นะครับหรือว่าเลือดของเราเนี่ยกับเป้าหมายครับผม แล้วเมื่อตัวเรานะครับสูญเสียเลือดลงนะครับผมเลือดที่เราเสียไปจะทำ damage ใส่เป้าหมายที่เราเชื่อมโยงนะครับแล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยมีค่าความเกลียดชังสูงขึ้นนะครับแล้วก็สถานะนี้เนี่ยไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับผมคิดว่าการยกเลิกของสถานะนี้นะจะต้องเดินออกจากระยะสกิลเท่านั้นนะครับผมอ่ะต่อมานะครับสกิล Dark Flame Sword Array นะครับผมสกิลนี้เนี่ยมันจะสร้าง buff ดาบมืดตามตัวเราขึ้นมาครับแล้วก็ทุกๆการโจมตีปกติของเรานะครับที่เราฟันเข้าไปเนี่ยมันจะทำการลด Final Damage ของเป้าหมายลงครับแล้วก็ลดการป้องกันสถานะต่างๆของเป้าหมายลงด้วยครับผมก็คือเหมือนฟันแล้วเป้าหมายติด debuff นั่นเองนะครับผมสกิลนี้นะต่อมาก็จะเป็นสกิล Quick Jab นะครับผมอาจจะชื่ออาจจะไม่ถูกนะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะครับโจมตีด้วยหอกเป็นเส้นตรงครับผมไปข้างหน้าหลายครั้งเหมือนแบบว่าพุ่งหอกเข้าไปนะครับรัวๆนะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นในการโจมตีครั้งถัดไปนะหมายความว่าสมมติว่าคุณพุ่งหอกไปโดนหนึ่งครั้งใช่ไหมครับดังนั้นหอกครั้งที่สองเนี่ยเป้าหมายก็จะโดน damage แรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามัน stack ได้กี่ชั้นนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสกิลหลักๆของอาชีพ Rune Knight class สามของ Lord Knight นะครับเอาละครับไปดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับผมอาชีพต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Guillotine Cross นะครับซึ่งพัฒนามาจาก Assassin Cross นะครับสายแอดนั่นเองสกิลนะครับผมก็จะมี New Poison Research นะครับสกิลนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็น buff ให้กับสกิลธาตุพิษครับผมเมื่อเราโจมตีเป้าหมายนะครับเป้าหมายติดพิษปุ๊บนะครับพิษจะทำ damage รุนแรงขึ้นครับต่อมานะครับเป็นสกิล Cross Cut นะครับสกิลนี้เนี่ยบอกเลยว่าอย่าง peak เลยครับผมเป็นการพุ่งเข้าใส่เป้าหมายครับแล้วก็ทำ damage เป็นวงกว้างนะครับแล้ว damage ที่ทำได้นะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับ เอช พี ที่เสียไปของเราครับดังนั้นเมื่อเราเลือดเหลือน้อยลงนะครับผมเราจะยิ่งใช้สกิลนี้ได้แรงขึ้นนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่เราใช้สกิลนี้นะครับแล้วเป้าหมายตายนะครับผมเหมือนว่าเรา last shot เป้าหมายได้นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้ regen เลือดกลับมาด้วยครับผมเป็นไงเหมือนแบบว่าพอฆ่าปุ๊บดูดเลือดกลับมานะครับโอเคต่อมานะครับผมก็จะเป็นสกิล Shadow Walk นะครับอารมณ์แบบสกิลมุดดินนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นมุดดินที่เจ๋งกว่าเนาะก็คือเมื่อเรากดสกิลนี้นะครับผมมันจะทำการสร้างร่างเงาเอาไว้ณจุดที่เรากดนะครับแล้วเมื่อตัวเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปนะครับไอ้ร่างเงาเนี่ยก็จะวิ่งตามตัวเรามาเพื่อจะที่กลับร่างหลักนะครับผมแล้วระหว่างที่ร่างเงาเคลื่อนที่ผ่านเป้าหมายตัวไหนนะครับผมก็จะทำ damage กับเป้าหมายตัวนั้นแล้วก็เป้าหมายมีโอกาสติด freeze ด้วยครับผมเอาละอาชีพต่อมานะครับผมก็จะเป็นอาชีพ mechanic นะครับเป็นคลาสสามของอาชีพ Whitesmith นั่นเองนะครับผมออกแนวแบบช่างกลนิดนึงนะก็สกิลแรกนะครับผมชื่อว่า Magic Machinery License นะครับผมสกิลนี้นะครับจะทำให้อาชีพนี้นะครับเรียนรู้สกิลขี่หุ่นอ่าถ้าใครเคยเล่นเวอร์ชัน พี ซี มาจะแบบว่ารู้ว่าคลาสสามเนี่ยมันสามารถขี่หุ่นยนต์ได้แล้วนะครับแล้วเมื่อเราขี่หุ่นยนต์ก็ผมนะ รถเข็นของเราเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนรูปแบบไปครับซึ่งไม่แน่ใจว่ารถเข็นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนอาจจะเป็นไอพ่นเป็นปืนใหญ่หรืออะไรสักอย่างนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ลากรถเข็นแล้วแน่นอนนะครับผมเมื่อเราโจมตีในขณะที่เราขี่หุ่นอยู่นะครับไอตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะทำ damage ให้เรามากขึ้นนะครับผมก็แปลว่าเราขี่หุ่นยิงปกตินะครับมันก็จะทำ damage มากขึ้นนั่นเองนะครับผมสกิลต่อมานะครับ ก็จะเป็น Vulcan Cannon นะครับผม Vulcan Cannon เนี่ยมันจะโจมตีด้วยไฟนะครับแล้วก็ระเบิดเป็นวงกว้างใส่เป้าหมายนะครับผมทำ damage หลายครั้งในระยะ skill นะครับผมแล้วก็มันจะทำ damage ใส่เป้าหมายขนาดกลางและขนาดเล็กแรงขึ้นด้วยครับอ่ะ skill ต่อมานะครับผมก็คือ Savage Fury นะครับเมื่อทุกๆครั้งที่เราโจมตีออกไปนะครับผมและโจมตีติด Critical นะครับจะได้ buff จาก skill Savage Fury ครับผมทำให้เราเพิ่มพลังโจมตี และเพิ่มความเร็วในการโจมตีครับเพิ่ม Attack กับ เอ เอส พี ดี นั่นเองนะครับและเมื่อ buff สะสมจนถึงครบจำนวน stack สูงสุดนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า stack สูงสุดเนี่ยมันสูงสุดที่เท่าไหร่เนาะจะทำให้การโจมตีเนี่ยนะครับมีความสามารถดูดเลือดเข้ามาด้วยครับผมแล้วก็จะดูดเลือดแรงขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าเลือดของเราเนี่ยเหลือน้อยครับผมเอาละครับอาชีพต่อมานะครับผมก็คืออาชีพ Ranger นะครับ Ranger เนี่ยก็เป็นคลาสสามของอาชีพ Sniper นะครับผมซึ่ง skill หลักๆนะครับก็จะมี Elemental Trap นะครับ skill นี้เนี่ยมันจะทำให้ trap ที่เราวางใส่เป้าหมายครับผมจะทำการเปลี่ยนธาตุเป้าหมายเป็นตามธาตุของ trap นั้นๆครับหมายความว่าสมมติว่าคุณใช้ธนูไฟใช่ไหมครับแล้วคุณวาง trap ดินใส่เป้าหมาย คุณก็จะเปลี่ยนเป้าหมายเป็นธาตุดินครับแล้วคุณก็จะยิงไฟแรงขึ้นนั่นเองโอ้โหเป็นไงมันดูเหมือนแบบเฮ้ย skill trap มันอ่อนใช่ไหมเกมนี้อาจจะดูไม่ค่อยมีสาระแต่ว่า skill เนี้ยผมมองว่าดีมากเลยนะคือมันทำให้บังคับเป้าหมายแพ้ธาตุเราแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเรามี trap หลายธาตุใช่ปะแต่ว่า skill เนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้กับ เอ็ม วี พี ได้หรือเปล่านะครับเอาล่ะ skill ต่อมานะครับผมก็คือ precise shooting นะครับผม precise shooting เนี่ยมันจะอารมณ์แบบว่าตั้งป้อมนะครับสถานะแบบเข้าสู่สถานะ precise stance อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเมื่อเราตั้งป้อมนะครับผม final เอ เอส พี ดี ของเราเนี่ยมันจะลดลงนะครับก็คือเรายิงช้าลงนั่นแหละแต่ว่าเมื่อเราอยู่ในสถานะตั้งป้อมนะครับผมเวลาเรายิงออกไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเพิ่มจำนวนลูกธนูครับที่ยิงออกไปด้วยก็คือยิงหนึ่งครั้งอาจจะออกไป สองสาม ลูกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ความแรงของธนูที่ยิงในในสถานะตั้งป้อมเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นครับตามสัดส่วนของ เอ เอส พี ดี ที่ลดลงนะครับผมซึ่งผมคาดว่าเมื่อ skill นี้อัพเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เอ เอส พี ดี ของเราจะลดลงไปเรื่อยๆแต่ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับผมอาจจะเอาไว้แบบเน้นยิงบอสแบบจ่อๆเลยนะแล้วก็แบบชัวร์ว่าจังหวะนี้ไม่ต้องหลบนะครับผมเน้นเร่ง damage กับบอสตัวนั้นนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะแรงกว่าการยิงปกตินะไม่งั้นมันเสียชาติเกิดเป็น skill นะครับผมโอเคไหมอ่ะ skill ต่อมานะครับผมอันเนี้ยไฮไลท์มากสำหรับ Ranger นะโหดมากนะก็คือ Arrow Storm นะครับผมสำหรับใครที่เล่น พี ซี มาก็จะรู้ว่า skill นี้มันก็เป็น skill หลักเหมือนกันนะมา ROX skill นี้มันก็เป็น skill หลักนะครับผม skill Arrow Storm นะครับก็จะยิงฝนธนูนะลงไปต่อเนื่องเป็นระยะกว้างนะครับผมอาจจะกินเวลาสักหนึ่งวินาทีสองวินาทีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ skill นี้นะครับผมสามารถติดคีได้ด้วยอ่ายิง skill ติดคีได้นะไม่พอนะครับยังทำการดูด เอช พี ทุกๆ ครั้งที่ติดคีครับผมเอาละอาชีพต่อมานะครับผมก็คืออาชีพสุดท้ายแล้วนะก็เป็น Archbishop นะครับผม Archbishop เนี่ยจะเป็นคลาสสามของอาชีพ High Priest นะครับผม skill แรกนะครับผม Holy Spirit นะครับ skill นี้เนี่ยมันจะทำการสร้างต้นไม้ขึ้นมาครับ ถ้าใครเคยเล่นเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยนะครับ มันจะเป็น buff แล้วก็มีต้นไม้เขียวๆนะ ต้นไม้แห่งชีวิตเนี่ยขึ้นมา แล้วก็คนที่อยู่ในระยะของต้นไม้นี้นะครับผมจะได้รับผลของการ heal ก็คือ heal ต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับด้วยนะครับ และที่สำคัญครับผม มันจะชุบชีวิตทุกคนที่อยู่ในระยะของต้นไม้ครับ เอาเป็นว่ามันคือชุบหมู่นั่นเองนะครับ เอาล่ะ skill ต่อมานะครับผมก็คือ skill Bow of Light นะครับ สกิลนี้เนี่ยเราจะทำการเชื่อมโยงเป้าหมายครับที่อยู่ในระยะสกิลเข้าด้วยกันเหมือนแบบเหมือนโยงโซ่เอาไว้นะครับผมแล้วก็ทำให้เป้าหมายที่โดนเชื่อมนะครับเคลื่อนที่ช้าลง และก็ทำ damage ใส่เป้าหมายนั้นนะครับภายในเวลาไม่กี่วินาทีต่อมานะครับผมถ้าเป้าหมายอ่ะยังไม่หลุดจากระยะสกิลก็คือสมมติว่าคุณโดนสกิลนี้ปุ๊บแล้วคุณไม่วิ่งออกนะครับจากอีกคนนึงอยู่ใกล้กันอยู่นะครับสกิลนี้ก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งครับก็คือโดน damage เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมแบบนี้ดังนั้นเมื่อโดนสกิลนี้นะครับผมต้องวิ่งออกจากกันนะสำหรับคนที่โดนนะและสกิลต่อมานะครับผมก็คือสกิล Holy Sword นะครับสกิลนี้เนี่ยมันเป็นสกิลสำหรับสายทุบนะ priest ที่ถือกระบองนะครับผมเมื่อเราใช้สกิลนี้นะครับเป้าหมายจะติดสถานะ debuff ดาบนะครับผมซึ่งภายในไม่กี่วินาทีต่อมานะครับถ้าเราโจมตีธรรมดาใส่เป้าหมายนั้นนะครับผมก็คือ mage สายทุบใช่ไหม damage ที่เราทำออกไปนะครับจะถูกสะสมเก็บเอาไว้นะครับและเมื่อหมดเวลาการสะสมนะครับมันจะทำการระเบิด damage นี้ใส่เป้าหมายด้วยจำนวนที่เราสะสมไว้เลยนะนั่นหมายความว่าถ้า Archbishop ตัวนี้สายทุบนะครับทุบเร็วทุบแรงนะครับภายในสองวินาทีอาจจะทำ damage ได้สัก สองหมื่น อ่ะพอหมดสองวินาทีปุ๊บมันก็จะระเบิด damage สองหมื่น เพิ่มขึ้นมาให้อีกทีนึงนะครับแบบนี้เอาละครับนี่ก็เป็นโฉมหน้าของอาชีพคลาสสามทั้งหมดนะครับผมสำหรับคลาสสามขีดหนึ่งนะครับอ่ะที่ผมบอกไปเนาะเป็นสายทางซ้ายนะครับซึ่งสายทางขวายังไม่มานะครับแล้วก็เป็นสกิลหลักทั้งหมดนะครับผมที่ผมได้แปลมานะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะครับผมเพราะผมแปลมาจากภาษาจีนนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นตัวช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจได้นะครับว่าอนาคตเนี่ยเราจะเล่นอาชีพอะไรนะครับผมคลาสสามอาชีพไหนถูกใจเรานะฮะตอนนี้เราอาจจะเปลี่ยนทันนะครับเพราะเราอยู่เซิร์ฟ C เนาะเรายังไม่มีคลาสสามเข้ามานะครับเราอาจจะเปลี่ยนอาชีพเล่นทันนะครับสมมติว่าเฮ้ยเราเล่น wizard อยู่เราแบบไม่ถูกใจเราอยากจะไปขี่หุ่นเป็น mechanic ขี่หุ่นอย่างนี้นะครับก็เปลี่ยนตอนนี้ยังทันเนาะนะครับผมอ่ะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ